สวีดัสสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ อุปกรณ์ขยายสัญญาณ Wi-Fi ของแบรนด์ TOTOLINK รุ่น EX750 ตัวนี้จะเป็น AC750 นะครับ และในคลิปนี้นะครับเราจะมา test กันที่ อาคารพาณิชย์ 3 ชั้นนะครับ เรามาดูกันครับว่าผลการ test นั้นจะเป็นยังไง ไปดูกันครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่บริเวณชั้น 3 ของอาคารนะครับ เห็นไหมครับสัญญาณที่เรา test ก็คือ TOTOLINK A 3000 RU Test ตัวนี้ สัญญาณจะมาน้อยนะครับ สวิงมากเลยเดี๋ยวขึ้น3ขีด2ขีดเห็นไหมครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะ ทำการ ติดตั้งตัว EX750 ที่จะทำการดึงสัญญาณจาก Wi-Fi ชื่อ TOTOLINK A 3000 RU Test ตัวนี้ มาติดตั้งที่บริเวณชั้น 2 นะครับ แล้วมาดูกันว่าสัญญาณของชั้น 3 นี้ จะสามารถ เล่นอินเทอร์เน็ตได้ดีขึ้นหรือเปล่า มาดูกันครับ ครับผมหลังจากที่เราติดตั้งตัว EX750 แล้วนะครับ เรามาดูสัญญาณ Wi-Fi จะเห็นได้ว่า TOTOLINK A 3000 RU underscore test นะครับ สัญญาณมาเต็มแล้วนะครับผม 4 ช่องเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ Connect ชื่อ Wi-Fi ของมัน แล้วลองใช้งานอินเทอร์เน็ตดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เป็นไงครับผม เชื่อมต่อทันใจ เดี๋ยวลองมาเล่น YouTube กันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ YouTube เรามาฟังพี่ตูนกันดีกว่า เห็นไหมครับ เรามาดูการสตรีมมิ่งกัน กดปึ๊บ ปึ๊บ รวดเร็วทันใจ การโหลดสตรีมมิ่งรวดเร็วมากนะครับผม ขั้นตอนง่ายๆครับการติดตั้งของอุปกรณ์ EX750 นี้ เพียงแค่เรานำเจ้าตัว EX750 มาทำการตั้งค่า และ Connect กับชื่อ Wi-Fi ที่เราต้องการ เพียงเท่านี้เราก็จะได้สัญญาณที่ใช้ภายในอาคารของเรา ได้ดีขึ้นนะครับ